เมื่อคืนเหตุการณ์นี้ มีจน มีมินตันเน่ แล้วก็ มีพี่จิมยืด เมื่อคืนหนูทำการบ้านหนูทำการบ้านถึงดึกเลย ถึงดึกแบบดึกมากๆเลยเพราะว่าการบ้านหนูเยอะ คุณครูให้การบ้านมาเยอะมากเลย หนูก็นั่งทำแล้วหนูก็ไม่รู้หนูง่วง หนูก็เลยเปิดคลิป เปิดคลิปไปด้วยเพราะว่าเพื่อนเล่นเกมกันหนูเหงา แล้วหนูก็ไม่อยากจะดูเกมเพราะว่าหนูกลัวหนูอยากเล่นเกมแต่หนูจะทำงานไม่เสร็จ หนูก็เลยเปิด YouTube หนูก็ไม่เจออะไรที่อยากดูหนูก็เลยเปิด Amazon เพราะว่าหนูเพิ่ง subscribe มาหนูดูได้เดือนนึงไหนๆก็ชื่อมันแล้วหนูก็เลยเปิด Amazon แล้วหนูก็เจอเรื่องอะไรนะ อะไรยนน่ะติดอยู่อันดับ2เป็นหนังปิ๋ง หนูแค่สงสัยว่ามันคืออะไรหนูก็เลยจิ้มเข้าไปดู ปกติหนูไม่ดูหนังผีหนูกลัวแต่ว่านั้นหนูง่วง แล้วหนูไม่รู้จะดูอะไรด้วย แล้วหนูก็สงสัยว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรหนูกะว่าจะข้ามๆไปดูเฉยๆแบบว่ากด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 เฉยๆแต่ไม่ตั้งใจดู แล้ว หลังจากที่หนูกดกดข้ามๆไปสักแป๊บหนึ่งมันก็มีเสียง อย่างนี้ขึ้นมาหนูก็เริ่มหันซ้ายหันขวา ฮะ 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 หนูก็คิดว่าเป็นเสียงชีรอนหรือเปล่าชีรอนอาจจะวิ่งวิ่งอยู่บนโลวิ่งมันก็เลยดัง อะไรแบบนี้หนูก็หันไปดูไม่มี ชีรอนไม่ได้วิ่งอยู่ชีรอนไม่ได้อยู่บนโลวิ่งชีรอนนอนอยู่ หนูก็หันซ้ายหันขวาอีกรอบนึงมันขึ้นไปบนแอร์ ดูปกติดี แต่มันอาจจะมีเสียงคึดๆก็ได้หนูก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเสียงแอร์ใช่ เสียงแอร์แน่นๆเลย ก็เลยนั่งดูหนังต่อหนูก็กดข้ามต่อไปเรื่อยๆแล้วหนูก็เริ่มกลัวแล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าหนูต้องหาอะไรสักอย่างมาบรรเทาความกลัวหนูก็เลย เปิดคลิปจันเลส หนูไม่รู้หนูจะดูอะไรให้หนูหายกลัวหนูก็เลยเปิดคลิปจันเลสหนูนั่งดูคลิปจันเลส <laughs> เราชีวประวัติตอนป.4 เป็นเรื่องเล่าตอนป.4 หนูก็นั่งดูไป แล้วหนูก็ได้ยินเสียงอีกแล้ว หนูก็นั่งหันซ้ายหันขวาอีกรอบแล้วหนูก็คิดว่าถ้ามันไม่ใช่เสียงแอร์ล่ะก็ มันต้องเป็นเสียงจากวิดีโอแน่ๆเลยอาจจะเป็น sound effect ที่จันเลใส่เข้าไปในวิดีโอตอนเขาเล่าเรื่องให้มันแบบว่ามี ambience มากขึ้นอรรถรสในการฟังแต่ว่าเอ๊ะจะว่าไปแล้วหนูก็เคยดูคลิปนี้แล้วครั้งก่อนตอนเอาให้ชนชนดูตอนก่อนนอน ตอนที่ ไปนอนด้วยกันกับชนชนหนูก็เคยเปิดคลิปนี้ให้ชนชนดูแต่ว่าตอนนั้นไม่เห็นมันจะมีเสียง เป็น sound effect เลยนี่นาเอ๊ะแล้วมันยังไงกันเนี่ยเอ๊ะหนูก็เลยลองปิดคลิปดู แล้วหนูก็นั่งเฉยๆ แล้วมันก็มีเสียง มันยังดังอยู่เลยหนูก็เลยลุกขึ้นฮึบ หมุนรอบห้อง เดินตามหาต้นตอของเสียง เปิดห้องน้ำ ไม่ห้องน้ำไม่ได้พัง น้ำหยดเหรอไม่ มีสนิทแล้ว ชักโครกมีเสียงหรือเปล่า ไม่น้ำไม่ได้หยดชักโครกไม่ได้รั่ว หันไปดูแอร์อีกรอบหนึ่งแอร์ปกติดี เปิดหน้าต่างดูเผื่อมีใครจอดถนนอยู่หน้าบ้านหรือเปล่า ไม่มี ถนนโล่ง หลังจากที่หนูทำการฉอดช่อง ดู จนเรียบร้อยแล้ว หนูก็ ตัดสินใจ ลองปรึกษาใครสักคนดู หนูเปิดไมค์ ในห้อง Discord ที่หนูปิดไว้เป็นชั่วโมงแล้ว เปิดไมค์ปูตุ้ง ตรงนั้นมีชนชน มีเน่มีพี่จิมยืด และมีอีกคนหนึ่ง ยังไม่บอก เดี๋ยว spoil หนูถามแบบกากากลัว ว่านาย คือว่านะ มันมีเสียง แปลกๆพวกนายได้ยินไหม แล้วชนชนกับตาเน่ก็ถาม ว่าเสียงอะไร หนูก็เลยบอกไปว่ามันดังแบบเนี้ย ทีเนี้ยหลังจากนั้นน่ะ ตาเน่ก็หัวเราะขึ้นมาตาเน่หัวเราะขึ้นมา <laughs> หนูงงมากเลยทำไมเน่ต้องหัวเราะใส่หนูด้วยหนูกลัวอยู่นะเนี่ยหนูกลัวมากเลยด้วยนะหนูกลัวฉุดๆไปเลยแล้วทำไมเพื่อนต้องหัวเราะใส่หนู หนูก็เลยถามตาเน่กลับไปเน่หัวเราะทำไม นี่กลัวมากเลยนะ กลัวจนจะร้องไห้แล้วหนูดูคลิปตันแหลหนูก็ยังกลัวอยู่เลย นั่นคือเสียงอะไร อายุช่วยบอกหน่อยกลัวแล้ว แล้วชนชนก็บอกมาชนชนก็บอกว่าลองเงียบกันดูลองเงียบเงียบดูแล้วก็ ลองสังเกตตรงรูปโปรไฟล์ใน Discord ดู ว่ามันเป็นเสียงอะไร ลูเซียก็ลองดู ลองหันไปดูแล้วนูเนียก็นั่งเงียบๆนั่งดูตรงรูปโปรไฟล์ ระหว่างที่นั่งเงียบไปชักพักหนึ่ง ก็เห็น ว่ามันมีโปรไฟล์อันนึงดังอยู่คนเดียว ในจังหวะที่มีเสียง และนูเนียก็เลย นายนั่นเองคนร้ายที่ทำให้นูเนียตกใจ คนนั้นก็คืออังปังแมน อังปังแมนหลับค่ะ Discord อังปังแมนลืมปิด Discord ลืมปิดไมค์ด้วยและอังปังแมนก็นอนอังปังแมนนอนจนเคลิ้มเลยอังปังแมนนอนกลนด้วย ใส่ไม้เต็มเต็มเลย นุเนก็นึกว่าเป็นเสียงใครดันตู้อยู่ในโบสถ์นุ่นยังนึกคิดว่าอ้อยเอาแล้วโบสถ์นี้อยู่มาตั้ง3 ปี ในที่สุดก็มาแล้วสินะฮันแน่ นุ่นเน่เตรียมใจพรุ่งนี้จะไปซื้อดอกไม้จะไปซื้อสังฆทานแล้วก็เรียกเจ้าอาวาสมาทำบุญโบสถ์ใหม่เรียบร้อยเลย ที่แท้ก็เป็นอังปังแมนนี่เอง <laughs>